วันนี้เป็นวันสัมภาษณ์ผู้ลงสมัครประธานคณะกรรมการสภานักเรียน และประธานคณะสีในกรณีพิเศษ ตามประกาศจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่อง การชี้แจงเพิ่มเติมปฏิทินการเลือกตั้ง ลำดับแรกนะครับ ขอให้น้องแจ้งว่าลงสมัครอะไร หมายเลขใด พร้อมบอกประวัติความเป็นผู้นำด้วยครับ
สวัสดีครับผมผู้ลงสมัครประธานคณะสีเพชราวุธหมายเลขหนึ่งครับประวัติการเป็นผู้นำโดยย่อของผมนะครับตอนประถมศึกษาเป็นหัวหน้าห้องครับและตอนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นรองหัวหน้าหมู่และเป็นรองหัวหน้าตอนมัธยมศึกษาตอนปีที่สี่ครับ
เอ่อคำถามแรกจากพี่นะครับผม ทำไมเราถึงเลือกที่จะลงสมัครประธานคณะสีครับ
เพราะผมอยากพัฒนาคณะสีให้มีความเป็นระเบียบมากขึ้นและนำส่งคณะสีให้ขึ้นสู่ยอดเสาครับ
ครับน้องมีข้อดีอะไรที่ทำให้คนในสีต้องเลือกน้องครับ
ข้อดีของผมนะครับก็คือมีความตรงต่อเวลาแล้วก็มีความรับผิดชอบในภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายครับ
ในฐานะที่น้องเป็นหนึ่งในผู้ลงสมัครนะคะ น้องมีมุมมองความคิดเห็นอย่างไรกับพี่สภาปีนี้คะ
เออพี่สภาปีนี้ก็ผมว่าเป็นพี่สภาปีที่ดีครับเพราะว่าสามารถจัดการในรูปแบบของแบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นการออนไลน์ในรูปแบบใหม่จัดการได้ถือว่าค่อนข้างดีครับ
แล้วน้องคิดว่าสภาปีนี้มีข้อผิดพลาดอะไรที่ต้องได้รับการแก้ไขคะ
ว่าอาจจะมีการเอ่อกระจายข่าวสารในบางจุดที่ยังไม่ครอบคลุมทั่วถึงครับ
น้องคิดว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดนะครับของการเป็นประธานคณะสีคืออะไรครับ
ผมคิดว่าเอ่อคุณสมบัติที่สำคัญก็คือการมีความเอ่อมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับ
แล้วน้องมีตรงนั้นไหมครับ
ผมคิดว่าผมมีแต่อาจจะยังไม่มากพอแต่ผมคิดว่าผมสามารถพัฒนาขึ้นได้ครับ
จุดเด่นจุดด้อยของน้องคืออะไรครับ
เอ่อจุดเด่นของผมก็คือผมมีความตรงต่อเวลาแล้วก็มีความรับผิดชอบครับจุดด้อยของผมก็คืออาจจะมีไม่รอบคอบแล้วก็รีบร้อนครับ
แล้วเราคิดว่าจุดเด่นของเราจะเป็นข้อเสียไหมครับสำหรับการลงสมัครประธานสี
จุดเด่นหรือจุดด้อยนะครับ
จุดด้อยครับจุดด้อยครับขอโทษครับ
อ๋อผมคิดว่าจุดด้อยของผมก็อาจจะเป็นเอ่ออุปสรรคนิดหน่อยครับแต่ผมคิดว่าผมสามารถพัฒนาในจุดด้อยให้ดีขึ้นได้ครับ
น้องคิดว่าประธานคณะสีมีความสำคัญยังไงต่อโรงเรียนบ้างครับ
ผมคิดว่าประธานคณะสีมีความสำคัญก็คือเอ่อเป็นคนที่ดูแลในคณะสีให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับแล้วก็ช่วยในการทำงานสภาครับ
ข้อดีของน้องเนี่ยคิดว่าจะช่วยในการทำงานสภามากที่สุดในสถานการณ์ใดครับ
ผมคิดว่าในสถานการณ์ที่อาจจะต้องมีงานที่เอ่อค่อนข้างเยอะแล้วก็ผมคิดว่าผมมีความรับผิดชอบที่จะทำงานนั้นได้ครับ
คณะสีเพชราวุธอ่าประกอบไปด้วยห้องอะไรบ้างคะ
ห้องสองห้องสิบเอ็ดแล้วก็ห้องสิบสามครับ
ถ้ามีปัญหาก็คือแก้การมาสาย แก้ปัญหาขยะ และแก้การเข้าแถวนะครับ น้องจะเลือกแก้อะไรก่อนเพราะเหตุใดครับ
แก้ไขปัญหาขยะครับ เพราะว่าเอ่อปัญหาขยะก็คือการที่เราอยู่ในห้องเรียนร่วมกันนะครับอาจจะเป็นส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจครับ
สไตล์การทำงานของน้องเป็นแบบไหนครับ
เอ่อสไตล์การทำงานของผมนะครับก็คือผมจะเอ่อโฟกัสที่งานแล้วก็ทำงานออกมาให้อย่างเต็มที่ครับครับ
ความสำเร็จของความสำเร็จของน้องวัดจากอะไรครับ
ความสำเร็จของผมก็วัดจากเอ่อสิ่งที่ผมทำได้ว่าผมทำเต็มที่แล้วมันดีที่สุดแล้วหรือว่ายังไงครับ
และถ้าสิ่งที่น้องทำมันดีที่สุดแล้วแต่ว่ามันยังไม่ดีพอครับ
เอ่อผมก็จะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นได้ครับ
น้องคิดว่าในการทำงานต่างๆอะค่ะที่ผ่านมาที่น้องได้ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นงานห้องหรือว่างานที่ทำด้วยกันส่วนรวมอะค่ะ น้องได้เจออุปสรรคอะไรมาบ้างคะและแก้ไขยังไงคะ
ผมคิดว่าอาจจะมีการอุปสรรคเรื่องการนัดหมายในการทำงานนะครับ เพราะว่าเพิ่งเจอกันในปีแรกครับ แล้วก็ผมเข้าไปคุยกับเพื่อนโดยตรงเลยว่าเอ่อควรทำยังไงหรือว่าคุยกันยังไงให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
ตั้งแต่ที่น้องทำงานประธานคณะสีมาจนถึงตอนนี้ครับ น้องมีปัญหากับคนในห้องยังไงบ้างครับ
เอ่อในห้องผมส่วนใหญ่อาจจะไม่ไม่มีปัญหาใหญ่ๆครับอาจจะมีปัญหาเรื่องเล็กๆเรื่องการไม่ตรงเวลาหรือว่าเพื่อนบางคนก็อาจจะช่วยงานได้อย่างไม่เต็มที่ครับ
แล้วน้องแก้ไขมันยังไงครับ
ผมก็เข้าไปคุยถึงสาเหตุแล้วก็ถามถึงสาเหตุว่าเอ่อเกิดจากอะไรครับ
หากน้องได้รับเลือกตั้งให้เป็นประธานคณะสี แต่ว่ามีคนบอกว่าน้องเนี่ยไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง น้องจะมีวิธีการยังไงที่ทำให้คนในคณะสีเชื่อมั่นในตัวน้องคะ
ผมก็จะแสดงออกมาด้วยผลงานแล้วก็ศักยภาพของผมครับ
แล้วน้องชอบทำงานคนเดียวหรือทำงานเป็นทีมคะแล้วก็เพราะอะไรคะ
ผมชอบการทำงานเป็นทีมครับเพราะว่าได้มีการมีหลายไอเดียมีหลายความคิดครับ
และถ้าเป็นสถานการณ์ที่น้องตัดสินใจคนเดียวครับ น้องตัดสินใจยังไงให้ส่งผลกระทบต่อทุกฝ่ายน้อยที่สุดครับ
ผมก็จะเอ่อดูก่อนว่ามันเป็นสถานการณ์ยังไง แล้วก็ดูถึงผลกระทบตามมาหลังการตัดสินใจครับ
แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนบอกว่าในการตัดสินใจครั้งนั้นของเราอะผิดพลาด มันมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นเราจะแบบว่ามีวิธีการจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
ผมก็จะยอมรับแล้วก็หาทางวิธีแก้ไขในการที่ผมตัดสินใจไปครับ
น้องมีวิธีจัดการกับแรงกดดันของตัวเองยังไงคะ
ผมก็จะพยายามเอ่อตั้งสมาธิแล้วก็พยายามอยู่เอ่อไม่วอกแวกครับ
ข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของชีวิตน้องคืออะไรครับ
ข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมก็อาจจะเป็นการที่เอ่อไม่ได้เตรียมตัวในการสอบครับตอนช่วงมต้นครับ
แล้วน้องเรียนรู้อะไรจากมันบ้างครับ
ผมก็เรียนรู้ว่าเราเราควรมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดี แล้วก็ไม่ควรประมาทครับ
น้องกลัวอะไรมากที่สุดในการได้รับเลือกเป็นประธานคณะสีคะ
คิดว่าเออผมกลัวเรื่องอาจจะเป็นแรงกดดันนะครับเพราะว่าเออการเป็นประธานคณะสีอาจจะมีความคาดหวังค่อนข้างสูงครับ
แล้วเราสามารถรับแรงกดดันนั้นได้ใช่ไหม
ผมคิดว่าผมสามารถรับได้ครับ
แล้วเราคิดว่าในคณะสีของเราอะปัญหาของสีเราคืออะไรครับ
ปัญหาของสีผมก็อาจจะเป็นเรื่องการเข้าแถวตอนเช้าหรือว่าการทิ้งขยะหรือว่าการปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าบนอาคารเรียนครับ
แล้วเรามีแนวทางที่จะแก้ปัญหาในด้านด้านนี้ยังไงบ้าง
เออผมมีการเกี่ยวกับนโยบายนโยบายของผมก็มีการเกี่ยวกับเรื่องการทิ้งขยะอยู่ครับ
การที่น้องตัดสินใจว่าจะมาสมัครประธานคณะศิลป์แล้วเนี่ยน้องคิดว่าการตัดสินใจตอนเนี้ย น้องเสียโอกาสอะไรไปบ้างครับ
คิดว่าผมไม่ได้เสียโอกาสครับแต่ผมได้โอกาสในการเข้ามาทำงานในสภาแล้วก็พัฒนาคณะสีครับ
น้องทราบไหมครับว่าประธานคณะสีของน้องชื่อว่าอะไรครับ
พี่ฟาร์มครับ
ชื่อจริงครับ
นายอรรถพรเรืองพิจิตรครับ
จากที่น้องได้บอกมาว่าเอ่อน้องมีข้อผิดพลาดนะคะแล้วพี่อยากทราบว่าน้องคิดยังไงกับประโยคที่บอกว่าหากเราไม่เคยผิดพลาดเราก็จะไม่ได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นค่ะ
ผมคิดว่าการผิดพลาดก็คือการที่เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราผิดพลาดและปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นครับ
น้องคิดว่าประธานคณะสีครับควรมีคุณสมบัติอะไรที่สำคัญที่สุดครับ
ผมคิดว่าการ มีความเป็นผู้นำแล้วก็มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ
ผู้นำที่ดีในมุมของน้องหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ผู้นำที่ดีในมุมมองของผมก็คือการที่ เอ่อสามารถนำผู้คนได้แล้วก็ มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาหรือว่ามีภาวะผู้นำครับ
แล้วน้องเป็นผู้นำที่ดีหรือยังครับ
ผมคิดว่าผมยังสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้ครับ
น้องจะทำยังไงครับถ้ามีคนที่เลือกน้องไปแต่สุดท้ายทุกคนทั้งหมดก็ผิดหวังเพราะว่าน้องเพราะว่าตัวน้องเองทำได้ไม่ดีพอ
ผมก็ต้องดูว่าผมทำไม่ได้ได้ไม่ดีพอเพราะอะไรแล้วผมก็จะปรับปรุงแก้ไขในจุดนั้นครับ
และงานที่ผ่านมาครับ
งานที่ผ่านมาผมก็จะดูว่าเออผมผิดพลาดจุดไหนหรือว่าสามารถแก้ไขอะไรได้ไหมครับ
ครับผมสุดท้ายนี้พี่อยากให้เราฝากอะไรถึงเอ่อพี่พี่สายชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วก็นักเรียนโรงเรียนนครสวรรค์หน่อยครับ
พูดได้เลย
ผมขอฝากเพชราวุธเบอร์หนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับถึงผมจะไม่ใช่เบอร์ดี้แต่ก็อยากเป็นที่หนึ่งในใจพี่ๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ